โย สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GoGo Sloth นะครับ ผมเกมเหมือนเดิม ว่าวันนี้จะมารีวิวหลังใช้งานตัว Flushing BlueTEC Boost กับตัว Hyperlube ของ BlueTEC นะครับ ก็ผมวิ่งไปทั้งหมดตั้งแต่เติมมานะ ผมวิ่งไป กี่โลวะแป๊บนึงนะ หาก่อน 1,380 โล 83 โล ก็ไปการมารอบหนึ่งนะครับ feel ที่รู้สึกได้เลยนะครับ หลังจากที่ถ่ายน้ำมันเครื่องเสร็จอะก็คือ เครื่องอะเงียบ เงียบขึ้นเยอะเลย เงียบจนผมตกใจอะผมไม่ได้อัดคลิปไว้น่าเสียดายนะ เงียบ เงียบแบบว่าสตาร์ทปุ๊บผมได้ยินเสียงท่อเดิมมันดังขึ้นเลยครับ แบบผมตกใจมากนะตอนแรกอะเฮ้ยเฮ้ยท่อแม่งดังขนาดนี้เลยเหรอเพราะว่าเครื่องมันเงียบลงเยอะเลยนะครับ แล้วก็นิ่งนะครับ ไม่มีอาการสั่นแบบตอนที่ยังไม่ได้ flush แล้วก็ lube คันเร่ง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือคันเร่งอ่ะค่อนข้างเบา บิดง่ายมากครับ บิดแป๊บเดียวก็คือ100ละ รู้สึกว่าใช้คันเร่งน้อยมากเลย ใช้แค่ 10-15%ก็100แล้วครับ รู้สึกต่างครับ แบบว่าเป็นคือของดีเลยอ่ะ คือเห็นผลต่างได้ชัดเจนเลยนะ ถ้าสำหรับรถที่ยังใหม่ๆอยู่อาจจะไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่นะครับ แต่รถผมวิ่งมา 28,000 โลแล้วอ่ะ พอได้มาลอง flush ดู โอ้โห แบบว่ารู้สึกเหมือนได้รถใหม่เลยนะ ก็คงจะทำอย่างนี้ไปทุกๆ 10,000 หรือ 20,000 โลนะครับ flush ไปเรื่อยๆ ราคามันก็ไม่ได้แพงมากนะทุกคน ผมซื้อทั้ง lube ทั้ง flush ก็เหมือนจะอยู่ประมาณไม่เกิน300 บาทมั้งครับ 300 กว่าบาทประมาณนี้ แล้วก็มีเติมหัวเชื้อเบนซินด้วยนะครับ เป็นตัวล้างหัวฉีดอะของ BlueTEC เป็นของเบนซิน ผมใช้ขวดเล็กนะ มัน60 ml ซื้อขวดเล็กมาลองดู ก็ประหยัดน้ำมันขึ้นเยอะเลยนะครับ ผมไปทริปการที่ผ่านมาที่ผมไปทริปการมาเนี่ย ผมใช้น้ำมันไปไม่เยอะอะครับ ผมจำได้ว่าต้องเดี๋ยวหารูปขึ้นมาให้ดูนะ ผมจำได้ว่าใช้ไปอยู่40 กว่าลิตรหรือเปล่าจำไม่ได้นะ แล้วก็ระยะทางอ่ะประมาณ 1,000 โลนิดๆ 1,050 มั้งครับ ตกโลละบาทกว่าๆเอง อัตราบริโภคน้ำมันอ่ะอยู่ที่ 30 31 32 โลลิตรอะครับทริปการที่ผมไปมา 1,000 กิโล ประหยัดมากแบบประหยัดแบบ เห็นผลแบบชัดเลยครับ ประหยัดขึ้นมา 2-3 โลลิตรเลยนะ เพราะว่าปกติเวลาผมไปทริปกับแฟนผมอะออกไปสักระยองจันทร์อย่างเงี้ย ผม ก็ใช้ความเร็วปกตินะ100 110 120แล้วแต่โอกาส มันก็จะอยู่ประมาณ 27.3 28.3 ประหยัดประหยัดเลยก็ 29 ไม่เคยถึง 30 ขับแบบปกติเลยนะครับ ความเร็วทั่วๆไปเลย ความเร็วเดินทาง ก็ตกใจเหมือนกันนะ แบบ ขึ้นมาถึง 31 32 เลยนะ แต่ต้องเล่าก่อนว่า จริงๆมันเห็นผลตั้งแต่ ขาไปแล้วที่ผมไปผมไม่ได้ทำคลิปไว้นะครับ ตอนนั้นยังไม่มีไมค์ มันเห็นผลตั้งแต่ตอนที่ขับไปแล้วผมรู้สึกว่าทุกอย่างมันโอเคไปหมดเลย ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของบูเชกนะ มัน smooth ขึ้นเยอะ เครื่องลื่นเครื่องนิ่ง แล้วก็ประหยัดน้ำมัน ทุกอย่างมันโอเคหมดตอนนั้นอ่ะ ตอนขาไปอ่ะรถก็โล่งๆถนนก็โล่งๆนะผมก็ใช้ความเร็วอยู่100ถึง120ขับไปเรื่อย จนครบ1วันขาไป ก็อัตราก็อยู่ประมาณไม่เคยตกลงมาถึง29เลยนะ ก็อยู่30ตลอด ขากลับผมก็ รีบกลับอยู่นะครับ ก็คือมันจะวันนั้นมันเป็นวันเกิดยายผมพอดีผมจะรีบกลับมาให้ทันวันเกิดยายนะ ผมก็เลยซัดหน่อยประมาณความเร็วยืนพื้นอยู่110 120 130เลยครับ แล้วแต่โอกาส แล้วพอ ผ่านมาจากเมืองจากตัวสังขะมาจนถึงราชบุรีอะครับ บ้านโป่งก็ ไปเจอฟาซิโอนะครับ เป็นรถมาท่องเที่ยวเหมือนกันเขาจะกลับชลบุรี ก็เลย เหมือนเจอเพื่อนร่วมทางครับ ก็เลยเขาก็เลยกลับด้วยกัน เพราะว่าขาไปเคยเจอเขารอบนึง แล้วขากลับก็ยังเจอเขาอีกก็เลยกลับมาด้วยกัน ก็เลยใช้ความเร็วน้อยลงนะ ก่อนหน้านี้ใช้อยู่100 110 120 130ตอนมาใช่ไหมตอนขากลับมาเนี่ย ก็อัตรามันก็ลงไปอยู่ประมาณ30กิโลเมตรต่อลิตรครับ แต่พอมาเจอ เพื่อนร่วมทางกลับมาด้วยกันเนี่ย ก็มันความเร็วมันลดลงนะครับ จาก100กว่าๆจนลดลงมาเหลือ80 90แบบไม่เคยเกิน100เลยตั้งแต่บ้านโป่งมายาวมาจนถึงชลบุรีอะ ระยะทางก็น่าจะประมาณ 200-300 โลอะครับขับ80 90มาตลอดอะ จนมาถึงอะก็คือขึ้นไปถึง32กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะ แบบประหยัดมาก ก็คือต่อให้ขับเร็วมันก็ยังคงประหยัดอยู่เหมือนกัน แต่ถ้ายิ่งขับช้ามันก็ยิ่งประหยัดไปเลยครับ โลละบาทกว่า ซึ่งผมเคยทำได้โลละบาทกว่าๆเนี่ยตอนไปนครนายกไปส่งแฟนนะครับ แล้วขากลับผมก็ไม่ได้รีบอะผมก็ขับอยู่ 80-90 ถึงจะได้โลละบาทกว่า แต่อันเนี้ยคือขับแบบ อยากเร็วก็เร็วอยากช้าก็ช้าครับ แบบไม่ได้ต้องมานั่งกอไมล์ว่าจะให้มันตาสิ้นเปลืองมันดูเยอะๆจะเอาไปอวดไม่ใช่นะครับแบบอันนี้คือขับแบบปกติอะอยากซัดก็ซัดเลยอะ ความเร็ว100 120แล้วก็หลังจากจบทริปนั้นน่ะผมก็ขับมาต่ออีก ประมาณ200กว่าโลแล้วนะครับ เนี่ย จากทริปนั้นมันประมาณ 1,000 โลบอกนิดๆจนเนี้ยมัน300กว่าโลแล้วผมก็ยังขับเนี่ย100 120แต่อัตราเฉลี่ยที่ออกมาครับ ก็คือ 30.5 ประหยัดมากเพราะว่าปกติผมจะใช้อยู่27 28ประมาณเนี้ยครับ อันนี้ผมจะตั้งทริป B ไว้นะเพราะว่าทริป B เนี่ยความหมายของผมคือ มันเป็นทริปที่เป็นรอบการถ่ายน้ำมันเครื่องของผมนะครับก็คือจะเป็นอัตรารวมทั้งหมดว่าน้ำมันเครื่องรอบนี้วิ่งประหยัดน้ำมันเท่าไหร่อะไรยังไงครับรอบก่อนๆมันจะอยู่เรท28 29 27 28 29แต่รอบนี้ขึ้นมาถึง 30.5 ได้ อนาคตอาจจะลงกว่านี้เพราะมันจะเฉลี่ยไปเรื่อยๆนะครับ แต่ก็นั่นแหละครับถือว่าประทับใจมากเลยนะแต่ถ้าดูแบบว่าทริป A ผม reset ไปทริป A อ่ะเนี่ยมันจะเห็นสังเกตได้ว่ามันจะอยู่ที่ 6.6 เพราะว่าอันเนี้ยผมซัดยับเลย <laughs> ขับ100 120 130เรื่อยๆเลยนะครับเพราะว่า อย่างที่ผมบอกไปว่าเครื่องอ่ะมันบิดสนุกขึ้นนะครับ เครื่องมันลื่นขึ้นเยอะผมใช้คันเร่งนิดเดียวเองเนี่ยมันขึ้นมาไหลมา90แล้ว อันนี้ผมใช้คันเร่งน้อยมากนะครับทุกคน แทบไม่ได้บิดอะไรเยอะเลยเนี่ยมันความเร็วมันไหลขึ้นมา100กว่าแล้วครับ ใช้นิดเดียวเองคันเร่งอ่ะ มันก็เลยแบบทำให้ผม สนุกไง แต่มันใช้คันเร่งนิดเดียวมันก็100กว่าแล้วครับผมไม่ได้ เข็นคันเร่งเลยแต่แบบเบามากๆ ก็ถือว่า ของดีเลยนะครับทุกคน พิกัดก็เดี๋ยวแปะไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะครับ ไปสั่งซื้อนะ ลองดูได้ครับมัน10 ปากว่าไม่เท่าได้ลองเองนะครับ ของดีจริงๆ ผมไม่ได้รับสปอนเซอร์แล้วช่องผมเล็กกระจิริตเขายังไม่เห็นหรอกผมไม่ได้ตังค์จากเขาสักบาทเลยนะแต่ของมันดีจริงๆเลยมาบอกต่ออยากให้ได้ลองใช้ดูนะครับ รถใหม่ๆอาจจะไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่แต่ถ้ารถที่ไม่เคยได้ฝัดหรือทำอะไรเลยผมว่าเห็นผลชัดแน่นอน แต่เรื่องประหยัดน้ำมันอ่ะแค่ตัวบูเทคที่เป็นตัวล้างหัวฉีดอ่ะ อันนั้นอันเดียวผมว่าก็น่าจะต่างเอาเรื่องแล้วนะครับ ก็ใช่วันนี้มาลองตำแหน่งไมค์ใหม่อีกทีหนึ่งนะผมซื้อแผ่นปิดใต้คางมาแล้วนะครับเป็นของหมวกกันน็อกผมนะ หมวกกันน็อกผมใช้เป็นของ ID นะครับแบรนด์ไทยเป็นรุ่น Immortal เป็นทรงคาเฟ่นะครับเป็นทรงคลาสสิกคาเฟ่อะสปอร์ตคลาสสิก หมวกมันค่อนข้างจะต้านลมพอสมควรนะครับเพราะว่าทรงมันไม่ได้แบบเว้าแบบทรงสปอร์ตจ๋าๆก็อาจจะมีลมปะทะบ้างนะฮะ แล้วก็เก็บเสียงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไม่รู้ว่าทุกคนจะชอบเปล่านะก็ฝากคอมเมนต์เช็คอีกทีนึงนะครับว่าเสียงไมค์เสียงพูด โอเคไหม ส่วนเสียงหายใจผมก็ไม่รู้ว่ามันดังชัดมากน้อยแค่ไหนนะเพราะว่า ผมไม่รู้ดิผมนั่งดูคลิปตัวเองที่ผ่านมาคลิปแรกอะผมรู้สึกว่าเหมือนคนเป็นโรคหอบเลยเอ้ยนี่ <coughs> อันนี้ไม่ได้หอบอันนี้เสียงหาย <coughs> ก็นั่นแหละครับนึกว่าหอบเพื่อนมันก็แซวจังเลยนะ นั่นแหละครับคลิปนี้ไม่มีอะไรมาก อุ้ย นั่นแหละครับขออีกทีนึงนะขอพูดย้ำอีกทีนึงนะว่าคันเร่งแม่งเบาขึ้นเยอะเลยครับทุกคนเครื่องลื่น smooth ผมใช้แค่เร่งนิดเดียวนี่ก็คือเนี่ยความเร็วก็อย่างที่เห็นนะครับผมแตะนิดเดียวเอง รอบมันไม่ได้มาไวอะไรอย่างนั้นนะแต่มันแบบว่ามันมาแบบ เรื่อยๆ smooth smooth ขึ้นง่ายๆอะครับ เนาะเดี๋ยวจะหาว่าอวยเกินไปมันดีจริงๆนะครับทุกคน มันดีจริงๆมันดีจริงๆ ก็คลิปนี้คลิปสั้นๆนะไม่มีอะไรมาก บ๊ายบายเจอกันใหม่ฝากเช็คเสียงไมค์ด้วยนะว่าเป็นไงบ้าง คอมเมนต์ด้วยนะครับแลกเปลี่ยนพูดคุยกันนะใครได้ลองแล้ว เดี๋ยวพิกัดผมเอาไว้ ใน description นะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย